สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ กบก็ออกไปตลาดเช้าอีกแล้วค่ะ ไปซื้ออาหารทะเลแล้วก็แวะซื้อผักผลไม้มีขนมด้วยค่ะ ร้านนี้เป็นร้านอาหารตุรกีนะคะ กบอยากทดลองทั้งหมดเลยค่ะ กบก็เลยเอาอย่างละชิ้นสองชิ้นมา สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ซื้อสองแถมหนึ่งค่ะ ระหว่างทางกลับบ้านไม่พอ แวะซื้อดอกไม้อีกสองถาดค่ะ สองถาดเนี่ยก็ตกไป ยี่สิบสี่ กระถางเล็กแบบนี้เลยนะคะ เห็นแล้วสดชื่นค่ะ มีแต่สวยๆ วันนี้ลูกสาวกลับมาจากกัวเตมาลาแล้วค่ะ เราก็เลยจะกินซี่โครงหมูอบนะคะ เพราะว่าพ่ออยากให้ลูกสาวได้ชิมค่ะ วันนี้เราซื้อไก่น้อยมาให้แม่ไก่ด้วยนะคะ สองตัว เพราะว่าพี่ใหญ่ของเราฟักไข่มาหลายวันแล้วค่ะ ก็เลยเดี๋ยวเย็นเนี้ยจะเอาลูกไก่ทั้งสองตัวนี้เอาไปให้แม่ไก่ของเราค่ะ วันนี้กบทำซี่โครงหมูอบอีกแล้วนะคะ วันนี้ทำเยอะมากเพราะว่าลูกสาวกลับมาแล้วก็เลยจะกินพร้อมกันค่ะ ตอนนี้ก็กำลังกินอาเปโฮอยู่นะคะ ตอนนี้ก็อบหมูเราเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปกบก็จะทำของหวานนะคะ วันนี้กบทำข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ เดี๋ยวกบก็จะขอพากเสียงเลยนะคะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง คือกบน่ะตั้งใจจะทำข้าวเหนียวมะม่วงให้ออกมาสวยๆ กินแค่เราสามคนค่ะ เพราะว่าลูกสาวบอกว่าชอบกินข้าวเหนียวที่ทำจากใบเตย เพราะว่าลูกสาวชอบใบเตยค่ะ กบก็ตั้งใจเลยนะคะ แช่ข้าวด้วยน้ำใบเตยแบบนี้เลยค่ะ แค่นี้พอสักครู่หนึ่งภรรยาเก่าของคุณสามีคือเมียเก่านี่แหละค่ะ โทรมาแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเย็นนี้จะมาหาช่วงสี่โมงเย็น เอาละสิคะ แผนของกบนี่คือต้องเปลี่ยนเลยค่ะ กบก็ต้องเพิ่มข้าวเหนียว และสีมันก็จะออกมาไม่ค่อยสวยค่ะ ถ้าสังเกตดีๆ เพราะว่าข้าวเหนียวที่ที่กบนึ่งใหม่อ่ะมันไม่ได้แช่น้ำใบเตย มันก็จะเป็นสีเขียวสลับกับสีขาว แล้วก็ทำในเวลาที่เร่งรีบมากเลยค่ะ แล้วขั้นตอนแต่ละอย่างนะ ตอนที่กบเตรียมกะทิเนี่ย กบตั้งใจมาก ตอนนี้ยังไม่โทรมานะคะ คือขั้นตอน smooth มาก แล้วหลังจากนั้นเลยค่ะ จนถึงตอนที่กบแบ่งขนมใส่จาน นั่นแหละค่ะ คือเขามาถึงแล้ว สรุปแล้วคือกบลืมขั้นตอนทุกอย่างเลยนะคะ ข้าวเหนียวกบก็แฉะ มันไม่เข้ากัน อีกอย่างหนึ่งนะคะ กบรีบทำแบบลืมมากเลยค่ะ ขั้นตอนการโรยหน้าด้วยเม็ดงากบก็ลืม ลืมทำวิดีโอค่ะ โรยเม็ดงาเสร็จ เอ้า ลืมใส่น้ำกะทิ แล้วจะใส่ยังไงให้ไม่ไม่โดนไม่ปิดเอ่อเมล็ดงา กบก็โรยลาดๆรอบๆไปอย่างนั้นแหละค่ะ คือออกมาแบบทุเรศมาก คือแบบเสียดายค่ะที่กบตั้งใจมาก แต่ว่ามันมาเปลี่ยนแผนตอนสุดท้ายนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวกบก็ต้องไปนึ่งข้าวเหนียวมาใส่ใหม่อีกนะคะเนี่ย โอ้ยเสียใจมากเลย คือกบตั้งใจทำมากนะคะ ว่าจะให้ออกมาสวยๆ สรุปแล้วก็คือไม่สวย เดี๋ยวรอบหน้ากบจะขอแก้ตัวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมี น้องชายคุณสามีค่ะ เดี๋ยวจะมาเยี่ยมเรา แล้วก็เป็นวันที่สำคัญอีกวันหนึ่งเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะรวมญาตินับรวมครอบครัวของคุณสามี น้องคุณสามี แล้วก็คุณแม่มาด้วยนะคะ สี่ห้าหกคนนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเอาใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราทำใหม่ค่ะ สำคัญนะรอบนี้มีมะม่วงแค่สองลูก ทำยังไงจะได้กินถึงห้าคน กบก็ทำไปค่ะ เนี่ยกบใส่เมล็ดแฟลกด้วยนะคะ ที่อยู่สวนหลังบ้านนะคะ เนี่ยตัวสีแดง ดูสิคะตอนกบจัดเนี่ยดูไฟหน้าต่าง แดดก็ส่อง โอ้ยที่จัดก็ไม่พอดูค่ะ ใส่ข้าวเหนียวเข้าไปแล้ว แล้วก็โรยเมล็ดงา เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเห็นนะคะว่ากบลืมถ่ายนะ แป๊บเดียวเมล็ดงามาละ แล้วจะโรยตรงไหนมะม่วง <laughs> โอ้ยน้ำกะทิดู เอาโรยตรงไหนดี ลืม คือมันลืมนะคะ รีบมาก ตอนนี้เขาก็นั่งดื่มกาแฟกันอยู่ ได้แค่นี้ละค่ะทุกคน แต่ว่าก็หมดนะคะ ทุกคนทานหมดเลย แล้วก็ลูกสาวก็เหมือนเดิมค่ะ ห่อกับห่อนะคะ ห่อทั้งหมู ห่อทั้งไอตัว เอ่อ เป็นขนมหวานด้วยค่ะ เอาละค่ะ ลูกไก่ของเราก็นอนรอคุณแม่นะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะเอาไปให้คุณแม่ค่ะ นี่แหละค่ะ ที่จริงมันมืดแล้วนะคะ นี่มืดแบบนี้เลย แต่ว่ากบใช้กล้องของ iPhone มันก็จะปรับเป็นอีกโหมดหนึ่งค่ะ มันก็จะเปิดไฟแบบนี้ แล้วก็จะมองเห็นว่าดูเหมือนไม่มืด แต่ที่จริงมืดมาก เราก็เลยเปิดไฟที่เราแขวนไว้กับเล้าไก่นะคะ เนี่ย ถ้าเราใช้โหมดกลางคืนมันจะมืดมากเลยค่ะ ก็แอบไปข้างหลังแบบนี้นะคะ แอบไปเรื่อยๆ แล้วก็กบก็ใช้ไฟจากกล้องโทรศัพท์กบนี่แหละ ถ่ายให้คุณสามี เดี๋ยวคุณสามีจะไปยัดตูดให้แม่ไก่ค่ะ แบบงงๆ <laughs> พรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ไก่ตื่นออกมาพี่ใหญ่ของเราก็จะงง เอ๊ะ หรือว่าจะดีใจดี เอ๊ะ เรามีลูกแล้ว เราฟักไข่สำเร็จแล้ว ประมาณนั้นค่ะ นี่สรุปกบมีไก่เพิ่มออกมาอีกแล้วนะคะ สองตัว ตอนนี้เราก็เป็นเจ็ดตัวแล้วค่ะ นั่น ลูกไก่เข้าไปแล้ว คลิปนี้แบบกระท่อนกระแท่นมากค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ